กราบสวัสดีท่านครับท่านช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยงชาแนล และกะแหล่ผ้ารวยสิบห้าครับพี่น้องครับ
ค่ะ
มื้อนี้ ใกล้เวลาใกล้มื้อใกล้เว้นแล้วได้อพี่น้องเหลือเวลาอีกประมาณอาทิตย์
มื้อนี้ คลิปนี้ อาจจะเป็นสิบล่างค่ะท่านผู้ชม
เออ
อ่าสิบล่างงวดก่อนกับขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชมแอดก็ย้ำเสมอว่าเอ่อ เขาก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใด
เออ
แต่ว่าสูตรของเขาก็คือสิบล่าง อ่างวดที่ผ่านมาแอดปล่อยไปที่อ่า ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดหกนี่ก็ให้ระวังที่เก้า
เออ
แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม แบบเนี้ยเห็นไหมห้าหก ห้าหกเจ็ด แอดก็บอกว่าอ่ามักตัวใดมันไปมันไปเด่นอยู่ที่หกเนาะมันไปเด่นที่หกเขาก็ไปกับหัวที่เก้าค่ะมันก็มาที่เก้าแต่ว่าไปอยู่ที่หลักหน่วย
เออ อืม
อ่ามันมีความสามารถไปหลักหน่วยได้บ่ ทุกสูตรทุกอาจารย์ เขาว่าเป๊ะๆแต่ว่ามันก็ลักไปคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
อืม
อ่าเพราะว่ามันบ่มีผู้ใดจับเราไว้ได้ค่ะท่านผู้ชม อ่าทุกสูตรทุกอาจารย์จะเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
ก็คือเขาอยู่ที่สิบล่างของเขาอยู่แต่ว่าตอนที่เพิ่นจะออกมันจะเป็นออกของเขาบ่
อืม
อ่าเขาก็ต้องกลับไปแดอ่าคือจังงวดหกเนี่ยนะ แอดจับไปที่หกแปดมันบ่
อืม
อ่าเพราะว่ามันเด่นที่หก อ่ากลับหัวที่เก้าก็เป็นหกแปดแล้วก็เก้าแปด แต่ว่าบ่พื้นตอนเขาหาลอตเตอรี่ยังไงเขาก็ต้อง หมุนไว้คือเก่าค่ะ
อืม
อ่าหกแปดก็เป็นแปดหกคือเก่าเก้าแปดก็เป็นแปดเก้าคือเก่า
อืม
อ่าเพราะว่า เขาบ่เป็นเซียนเนาะ
อืม
เขาจะโป๊ะโป๊ะโป๊ะแบบว่าทุนเยอะแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม มันก็ต้องกลับไปเดสิบล่างมันก็เป็นสูตรของสิบล่างค่ะท่านผู้ชมเป็นสูตรของสิบล่าง
อ่า
แม้แต่หน่วยล่างก็มันก็ยังมาสิบล่างได้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้เขาก็บ่รู้ว่ามันจะมาได้หรือบ่ได้เขาก็กลับ เอ่อใช้ความสามารถของเขากลับออกค่ะเขามักเขาก็กลับเขาบ่มักเขาก็อยู่ที่ดวงค่ะ
ใส่ ใส่สติปัญญาจังหน่อยพี่น้อง
แม่นค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
แม่นเพราะว่าคันบ่ดวงเขาบ่มี อ่าเขาก็กลับไว้ได้ค่ะท่านผู้ชม สิบหกเดือนเจ็ด อ่าหกเจ็ดค่ะ
สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรูปแบบแนวทางสิบล่างครับพี่น้อง
อ่า สิบล่าง
วันนี้มาลุ้นกันเราเสือกมาลักษณะแนวไหนครับพี่น้องเนาะมันไปตามสูตรเลขสูตรเด้พี่น้องเอฟซี
ค่ะ แมน ไปตามสูตรค่ะท่านผู้ชมไปตามสูตร อ่าท่านใดบามัน มักตัวใดก็จะคอย หยิบจับได้ค่ะหรือว่ามองเป็นแนวทางค่ะมองเป็นแนวทางอ่าเป็นเป็นสูตรเทียบชนกับของตนเองหรือว่ากับของอาจารย์ท่านอื่นๆได้ค่ะเพราะว่าแอดไม่ห่วงค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ใช้ความสามารถว่าอ่าสิบล่างมันอาจจะมาหน่วยล่าง อ่ามันตรงหน่วยล่างของอาจารย์ท่านนี้ก็เอาไปแบบนี้ได้ค่ะท่านผู้ชม
อืม บางคนมี จุดตัดดับเนาะ
แมน
เอาไปตัดดับลองเมืองพี่น้องเหลือจักโต
ท่านใดมีสูตรตัดดับ กระตัดค่ะ สำหรับอ่าดับของแอดนี่ ดับล่างของแอดงวดนี้มาที่อ่าเจ็ดกับแปด
เออ
เจ็ดกับแปดค่ะ
ดับล่างเจ็ดกับแปดดิ
แมนบ่มีตัว ตัดออกเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม
ดับล่างของเอ่อเจ๊เอี้ยงงวดนี้งวดวันที่สิบหก นี่ ดับที่เจ็ดกับแปดค่ะ แต่ว่ามันจะดับอยู่หรือว่าอยู่อ๋อมันก็มามันก็ดับอยู่หลายงวดแล้วเด้เนาะ
อืม
ยังหันละมาจากงวดดูค่ะท่านหลายงวดละ อ่าก็รอหลุดคือเก่าหั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมก็รอเหมือนกันค่ะ
ไม่หลายงวดแล้วเนาะ
แม่น อ่า เด่น เด่น เอาไปอีกประมาณวันหรือสองวันเขาไปมาจับคู่เนาะเอาหลักหน่วยล่างมาจับคู่ค่ะท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวรักสิบลางไปแล้วก่อน
แมน
<coughs> พี่น้องเราไปพิจารณา ให้เพิ่นไปตัดดับเบิ่ง
แมน
ไว้สินะพี่น้อง
ท่านใดที่มีตัวดับ ของอาจารย์ท่านอื่นหรือว่าของตนเองค่ะท่านผู้ชม เอามาตัดของเจ๊เอี้ยงลองเมืองค่ะท่านผู้ชม
อืม
ถ้ามันตรงกันก็คือตัดออกแล้วมันก็จะเหลือน้อยตัวค่ะ อ่างวดนี้ให้ให้ขึ้นเด่นพร้อมเลยค่ะให้เด่นไปพร้อมเลยค่ะ
อืม อืม
ให้มันชนเด่นคือหลักสิบของเรามันชนเด่นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
อืม
สำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
อ่ะ
สิบล่างค่ะ
นี่เป็นตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับมันจะตัดไปแนวใดไปจังใดมาจังใดพี่น้อง
มีความสามารถกอดคอกันมาได้เนาะแอด
อ่า
อ่า วางวดอ่าหนึ่งสองสามมันกันกอดคอกันมาที่หนึ่งกับสามเนาะ
แม่นกอดข้อกันนมล่อมแล้วพี่น้อง
มีความสามารถกอดคอกันมาได้ค่ะ
สิบล่าง
สิบล่าง งวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดค่ะสิบล่าง อ่าไปที่ศูนย์สองสาม ศูนย์สองสามค่ะ
อืม
อ่า ตัวแดงนี่คือเด่นค่ะแอดให้เด่นไปที่ศูนย์แล้วก็เด่นสามค่ะ
อืม
เด่นศูนย์แล้วก็เด่นสามค่ะ สามอย่าง ค่ะบัดนี้
เอามาใส่กันพี่น้อง
มักสามใด
เอฟ ซี แล้วบัดนี้
มักศูนย์ใดค่ะหรือว่ามักสองตัวบ่เด่น
อ่า
อ่ามักสองตัวบ่เด่นกะ หาหยิบจับได้ค่ะคือเราเพราะว่าแอดนำเสนอเป็นแค่แนวทางมันมีสามตัวก็คืออ่าศูนย์สองสามศูนย์สองสาม
อืม แต่มือจะเว้นก็สิหย่อลงหย่อลงบ่มีสิทธิ์หย่อลงวะ
ค่ะ แมนมีค่ะก็คือเขาจับคู่เขาก็
อืม
อ่าตอนที่เขาจับเขาก็ตัดตัวเด่นไปจับ ตัวบ่เด่นเขาก็จะบ่จับจะบ่ขึ้นสูตรสูตรเต็มเหมือนงวดที่ผ่านมา
อืม อ่า
งวดที่ผ่านมาเขาขึ้นสูตรเต็มแล้วเขาก็เอาขึ้นตัวเด่นไหนคือเก่าค่ะท่านผู้ชมก็คือตัวเด่นมันกลับมาที่ อ่าหกแปด หกสอง แล้วก็ หกไงอีกเหรอหกศูนย์
อ่า
หกศูนย์หกสองหกแปดมันก็มีแค่นั้นค่ะท่านผู้ชม แล้วก็กลับกันหัวไปที่เก้าอีกคือเก่า
อ่า
อ่า บางคนก็ย้ำเสมอนะคะบางคนก็ว่าแอดว่าอ่าเก้า กับหกมันก็คนละตัวเขียนบ่คือกันเพิ่นว่า เขียนบ่คือกันอีหลีนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าย้ำออกมันออกคือกันค่ะ <laughs> ออกคือกันเป๊ะๆเห็นบ่เน้นไปที่หกมันก็ออกที่เก้าเห็นไหมมันจะต้องกันไว้ค่ะสำหรับตัวที่เขาชอบเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อ่าอันนี้ มันก็อยู่ที่ดวงวาสนา ถ้าเขาเน้นตัวนี้มันก็ออกตัวนั้นแบบนี้ค่ะ
เขาก็เป็นแนวทาง เขาก็เป็นแนวทางให้ซื่อเนาะ
ค่ะแมนแอดก็เป็นแนวทางค่ะอ่าสำหรับสิบล่างงวดนี้ท่านใดที่มีตัวดับนะคะเด้อ คอมเขียนมาใต้คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ใต้คลิปมา อ่าของแอดระหว่างศูนย์ สอง สาม มีของอาจารย์ท่านใดดับบ้าง
อืม
อ่า มีดับตรงศูนย์ สอง สามมีตัวใดดับตัวใดที่จะเด่นตัวใดที่จะเอาออกอ่างวดก่อนนี่มีตั้งแต่ผู้บอกมาอ่าของเฮาเนี่ยก็สี่ห้าหกเนาะ
อืม
มีตั้งแต่คนว่าบอกงวดที่ผ่านมาน่ะคนคอมเมนต์บอกเลยค่ะว่า ห้าเอาออกเจ็ดเอาออก
อืม
ให้เหลือหกน่ะเห็นไหมยัง ยังเด่นคือเหมือนแอดอยู่ค่ะท่านผู้ชม
อืม
เด่นเหมือนเด่นคือกันวันนี้เขาเด่นไปที่ อ่าศูนย์กับสาม
ถ้ามันตรงกันเนาะ
อ่ามีความสามารถนะคะมีความสามารถ อันนี้เด่นมาก อ่าให้ฮอตเด่นมากเด่นน้อย
อืม ศูนย์
ให้ฮอตเด่นมากเด่นน้อยค่ะท่านผู้ชม
สามนี่เด่นมาก
สามเด่นมาก
ศูนย์เด่นหน่อย
ศูนย์เด่นน้อย
อ่ะพี่น้องเอฟ
อันนี้ก็
ซี
แล้วแต่ ชอบของความชอบของแต่ละบุคคลค่ะท่านผู้ชม
ไปเป็นตัวเลขครับแคปหน้าจอพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอ
อย่าลืม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยค่ะนะว่า ตัวใดมักตัวใดนำแอดบอหรือว่าตัวใดที่ดับสิเอาออก หรือว่ามีผู้ใดดับศูนย์อ่า โอ้ยศูนย์นี่คือดับบ่ลงเลยค่ะเพราะว่าศูนย์นี่ก็ชอบอยู่
สามนี่ก็บนดับบนลงดอกพี่น้องเพราะว่ามันดังซะเหลือเกิน
มันเด่นมากที่สามค่ะสำหรับล่างค่ะ
เออ
อ่าแต่ว่าสำหรับบนนี่ เป็นสายดับของเขาได้คือสามค่ะ
เออ
สามกับแปดดับบนค่ะ สำหรับสายบน สามต้องดึงลงมาล่างค่ะ
อืม
สามต้องดึงมาล่าง เพราะว่าสามบนดับ
อืม
อ่า
เอาโชคขมานเนาะ
แมนแมนหาหาดวงถึงอกถึงใจค่ะ
มาตรงใจสายวิ่งสี่คูณร้อยพี่น้อง
แมน
เอฟ ซีทุกท่าน
อ้าวตรงใจเลยเจ๊ยังกะสิว่ากะสิได้เน้นค่ะท่านผู้ชมแม่นบ่อ่า
แม่ สายวิ่งสี่คูณร้อยหาตรงจิตตรงใจเพื่อนนี่สินะ
อย่าลืมว่าสิบล่างมันอาจจะกลับไปเป็นหน่วยล่างก็ได้ค่ะท่านผู้ชมไปได้เบิดซุหม่องแต่ว่าตามสูตรของเขาเขาเขียนไว้แบบนี้คือสิบล่างค่ะ
อ่ะสวัสดีไม่ใช่ครับพี่น้อง เอฟซี
ค่ะ
ทุกท่าน
แต่ก็ขอให้โชคดีมีชัยค่ะ
ชื่นชอบคลิปนี้
แม่น
อย่าลืม ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วขูลางคนเพิ่นกดติดตามจังไปซื่อๆได้พี่น้องแล้วแล้วเชื่อมันบางคลิปมันจะเลื่อนผ่าน พี่น้องก็ต้องกดกระดิ่งลองกดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันดังว่าติ้งๆบ่ซั่นเด้อ ลองกดเบิ่งเสื้อแอดบ่ซั่นเด้บ่บ่เชื่อแอดลองกดเบิ่งกันหน้าว่าซั่นพี่น้องก็ลองกดกระดิ่งตัวมันปิดกระดิ่งนั่นลองเบิ่ง อ่ะส่งหมานลำด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมก็จะเอียงลาไปก่อนครับสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ